คุณทนาย
ดู
ปองพลนะคะ พี่น็อตคะช่วยเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยค่ะว่าวันเกิดเหตุเนี่ยเกิดอะไรขึ้น
ก็ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยผมกำลังจะไปงานแต่งงานกับเพื่อนก็วนรถไปรับเพื่อนนะครับผมแถวสถานีรถไฟฟ้าหลังจากที่รับเพื่อนเสร็จ ผมก็กำลังจะเดินมุ่งหน้าไปทางสถานีกรุงเทพแต่ทีนี้เนี่ยพอมาถึงแยกตรงแชงกรีล่า ตัด ตัดตรงทางม้าลายแถวๆนั้น รถมันก็ติดมากแล้วผมก็ติดอยู่ตรงนั้น แล้วก็คุยกันอยู่ในรถกับเพื่อน หลังจากนั้นก็คือมีเสียงตึ้ม เข้ามา ผมก็อ้าวอะไรวะหันไปข้างหลัง ก็มีรถมอเตอร์ไซค์ขับออกจากท้ายรถของผมขับออกไปแล้วก็แซงไปทางซ้าย ผมก็กับเพื่อนก็บอกเปิดกระจกลงเรียกผมก็พยายามเรียกเขาบอกเฮ้ยจอดจอดอย่าหนีพี่อย่าหนี แต่เขาก็ไม่ได้จอดอะไรแต่พอเขาไปอีกไม่ได้ไกลมากครับเขาเขาก็จอด อาจจะเป็นเพราะว่ารถติดหรือว่าไงผมไม่แน่ใจแต่พอเขาจอดปั๊บเขาก็หันหลังมามองผม หลังจากที่มองผมอ่ะคือคือมันค่อนข้างใกล้กันแล้ว พอมันใกล้กันปั๊บเนี่ยเขาก็เลยตัดสินใจวกรถไปฝั่งตรงข้าม ผมก็เลยเข้าใจว่าโอเคการวกรถแบบนี้เนี่ยมันมันคงไม่ดีสำหรับผมแล้ว ก็เปิดประตูรถวิ่ง ผ่านรถแท็กซี่รถเมล์รถอะไรไป เพื่อเอาเขาลงอยู่ให้ได้เอาเขาลงมาให้ได้เขาก็ไม่ยอมลงจากรถ ผมก็ต้องทำยังไงก็ได้ให้เขากลับมาเพราะไม่อย่างนั้นถ้าเขาขับหนีผมไป ผมก็อยู่คนเดียวผมก็กลายเป็นผู้ที่รับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียว ซึ่งถามว่าตอนนี้ ผมผิดไหมผมผิดครับผมยอมรับว่าผมผิดขอโทษทั้ง พี่ๆสื่อมวลชนคุณพ่อคุณแม่ ทุกคนที่เกี่ยวข้อง น้องน้องบอยและครอบครัวของเขา ผม ไม่ใช่ว่าหลังจากที่มันเกิดเหตุปั๊บตะลุมบอลยังเกิดขึ้นปั๊บผมจะไม่รับผิดชอบใดๆผมคุยกับเขาตั้งแต่วันนั้นแล้วมาคุยกันที่ห้องนี้ มาคุยกันตรงนี้ บอก ถาม มาถึงร้อยเวรร้อยเวรบอกว่าถ้าเคลียร์กันได้เคลียร์กันเลยไม่เป็นไร ผมก็คุยกันแล้วผมก็มาเจอแม่เขา ผมก็ยังยกมือไหว้สวัสดีแล้วก็ขอโทษเขา ถามแม่เขาก็ได้ ผมทำอย่างนั้นจริงๆ เสร็จแล้ว หลังจากนั้นคือก็คุยกันแม่เขาก็บอกว่าอ้าว ลูกเขาก็ผิดเขาก็รู้ว่าว่าลูกเขาก็ผิดผมก็บอกว่าแม่ผมก็ผิดไม่ใช่ว่าผมไม่ผิด งั้นผมขอโทษเขาก็บอกว่าเขาก็ขอโทษเหมือนกันที่ที่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น เราเราก็คุยกัน ด้วยด้วยด้วยไม่มีอารมณ์อะไรที่ที่จะมาโกรธหรือว่ามาอะไรกันเลยเพราะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจร้อยเวรหรือว่าทุกคนก็อยู่ตรงนี้ หลังจากนั้น ผมก็บอกว่าเอาอย่างนี้แล้วกันครับคุณแม่ ในเมื่อคุณแม่ ก็ฝั่งคุณแม่ก็เจ็บมากฝั่งผมก็ก็ก็เจ็บแต่ไม่เป็นไรรถผมมันซ่อมได้รถผมมีประกันงั้นเราตกลงกันอย่างนี้ ผมถามร้อยเวรถามว่าคุณร้อยเวรครับ ถ้าผมแจ้งประกันเนี่ย มันจะมีผลต่อน้องเขาไหม ร้อยเวรบอกว่าก็อาจจะมี แต่น้องเขาบอกว่าเขาไม่มีตังค์ตั้งแต่แรกตั้งแต่ในเหตุการณ์ตรงนั้นแล้ว ผมก็ว่าโอเคอย่างนั้นไม่เป็นไรครับผมจะแจ้งในแบบที่ผมไม่มีคู่กรณี ซึ่งผมได้แจ้งแล้วเรียบร้อย ในวันนั้นวันประมาณช่วง สามทุ่มกว่าถึงสี่ทุ่มประมาณนี้ผมผมแจ้งเรียบร้อยแล้ว แล้ว พอแจ้งไปไม่มีคู่กรณี ทุกอย่างมันก็โอเค คิดว่าเราจะเป็นอย่างนั้นแล้ว แต่ในความเป็นจริงแล้วอ่ะก็คือว่าวันนั้นหลังจากที่เราจับมือกันคุยกันต่อหน้าตำรวจแล้ว ว่าจะแจ้งประกันแบบนี้ คุณแม่เขาก็บอกว่าอ๋อโอเคลูกไม่เป็นไร ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเดี๋ยวแม่จะรับผิดชอบผมก็บอกว่าแม่ เอาตรงๆนะ ผมอะรู้สึกผิดผมรู้สึกมากแต่เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นคืออะไรเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นคือ ชาวบ้านไทยมุงหรือทุกคนแถวนั้น ทุกคนรุมด่าผม ทุกคนรุม อะไรก็แล้วแต่ถามว่าสมควรไหมก็สมควรแหละเพราะว่า เขาเห็นเฉพาะในจุดที่ผม ไปทำน้อง เราก็คุยกันซึ่งคุณแม่ก็บอกว่าไม่ต้องเป็นห่วง เดี๋ยวคุณแม่ถ้ามันมีอะไรเกิดขึ้นมา คุณแม่จะออกมาแก้เอง ซึ่ง ถามว่าการพูดปากเปล่าแบบนี้พี่ๆจะเชื่อไหม ผมมีคลิปครับ
เราก็ได้
ครับ เข้าใจใช่ไหมครับ
ใช่
ผมก็ยอมรับว่าผมก็ผิดพี่ขอโทษพี่ก็ขอโทษที่แบบพี่ก็อารมณ์ร้อน
ธรรมดา
เออพี่ก็ตกใจ
พี่ก็ตกใจเพราะสภาพว่าเรากำลังจะ
แล้ว
ไม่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 
แล้วผมก็ไม่อยากแบบนึกออกไหมตอนที่ผมยืนตรงนั้นกลายเป็นว่าคนมารุมด่าผมว่าผมผิด ผมก็อ้าวเฮ้ย ไม่เป็นตัวเราไม่ใช่หรอ
คนเขาไม่รู้ว่าเข้าใจไม่ได้เป็นยังไง
คนก็รุมด่า อะไรวะถ่ายคลิปคนก็จอดก็จอด
ถ้าดูคลิปเดี๋ยวจะแก้คลิปให้น้องจะได้ไม่เสีย
ครับขอบคุณมาก
นะ ถ้าถ้าถ้าในคลิป เอาไม่เป็นไรถ้ามีปัญหาอะไร
ขอบคุณมากครับ
ถ้าเขาลงคลิปมีอะไรเคลียร์บอกว่าเออเนี่ย เราเข้าใจกัน คนนอกเราไม่ต้องไปมองแต่น้องทำอะไร
จะไปงานแต่งงาน
รอเชียร์ไม่ได้
ใช่ครับ
โอเค เอาอย่างนี้นะ เดี๋ยวเรา
โอเคไหมว่าโอเคไหม อันนี้ก็คือคลิปที่ที่ผม ที่ที่มีผมแล้วก็เอ่ออันนี้ก็คือรูปขออภัยครับนี่ก็คือรูปที่มีทั้งผมมีทั้งน้องมีทั้งคุณแม่จับมือกันแล้วก็มีรูปที่ยืนต่อหน้าตำรวจด้วย อันนี้คือครบทุกอย่างแล้ว แต่ ถามว่าในความเป็นจริงแล้วอ่ะ ไม่ใช่ว่าเรื่องแค่นี้จบแล้วผมจบเลยผมก็ยังไม่ได้อย่างนั้นนะครับเพราะว่ามันก็มีหลายข่าวที่ออกไปว่าอ้าวหลังจากนั้นหลังจากที่เคลียร์กันคดีตบหัวลูบหลังกันเสร็จแล้ว ก็ยังมาบอกผมว่า ติดต่อไม่ได้ใช่ครับผมติดต่อไม่ได้จริงเพราะว่าผมไปทำงาน แล้วในห้องตรงนั้นเนี่ยในห้องบนรูมหนึ่งห้องเนี่ยมีคนอยู่เยอะมากทำให้โทรศัพท์ ใช้การไม่ได้ที่คุณแม่เนี่ยครับคุณแม่สุธีรา ก็ส่งไลน์ ไปหา เพื่อนผมว่าเออเนี่ยน้องไปตรวจมาแล้วก็มีอาการ จมูกหักอยากจะให้ช่วยเรื่องรักษาพยาบาล หลังจากที่ผมออกมาตรงนั้นแล้ว ผมโทรกับเขาครับ ผมโทรกับเขาเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบสองนาทีเป็นเวลาเจ็ดนาที เราได้พูดคุยกันคุณแม่ก็บอกว่า ญาติไม่ยอมเห็นอย่างนี้แล้วญาติไม่ยอมหรอกผมก็บอกว่า แม่ผมขอโทษผมขอโทษจริงๆขอโทษผมยังขอโทษเหมือนเดิมแล้วผมไม่ได้หนีไปไหนเพราะว่าผมไม่มีความจำเป็นต้องหนี ผมไม่มีความจำเป็นต้องหนีเลย เราคุยกันดีๆคุณแม่ก็บอกว่าคุณแม่ต้องใช้ประกันสังคมให้น้องรักษา ผมก็บอกว่าโอเคคุณแม่เอาอย่างนี้ ถ้าคุณแม่เป็นห่วงในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลอยากจะให้ผมช่วย ผมพูดตรงๆครับพี่ๆทุกคนทุกคน บ้านผมไม่ได้มีตังค์ ทุกวันนี้ ผมเป็นเด็กที่ทำงาน ผมเป็น ผมเป็นเด็กที่ทำงานมาตั้งแต่เด็ก ผมทำงาน ผมเก็บเงิน ผมซื้อความฝันของผม ผมไม่มีสิทธิ์ที่จะ ผมไม่มีสิทธิ์ที่จะหวง ความฝันของผมหรอกครับ ผมบอกว่าได้ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร คุณแม่ผมไม่ได้มีตังค์มากแต่ถ้าค่าใช้จ่ายอะไรที่มันเกินกว่าสิ่งที่คุณแม่จะรับไหว ผมไม่ได้บอกว่าผมจะรับผิดชอบทั้งหมด แต่ผม จะช่วยดูแลเท่าที่ผมช่วยได้ นี่คือสิ่งที่ผมพูด ผมสาบาน ว่าผมพูดกันในเจ็ดนาทีเนี้ยผมพูดกับเขา ก่อนวางโทรศัพท์ คุณแม่ยังไม่ได้ไปไหน คุณแม่ยังขอ บัตรประชาชนใบขับขี่ผม ในโทรศัพท์ผมบอกแม่ไม่ต้องห่วง เบอร์เนี้ย เป็นเบอร์ที่รับตลอด แม่โทรมาเลย ถ้าผมเป็นเหมือนเหตุการณ์วันนี้ผมไม่รับโทรศัพท์ ผมจะโทรกลับ เร็วที่สุดถ้าผม กลับมาที่โทรศัพท์เครื่องนั้น ไม่ต้องห่วงว่าผมจะหนีไปไหน ผมยังบอกคุณแม่เลย ถ้าวันจันทร์สิ่งที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ยที่ตรงที่จบกันที่สน.ตรงเนี้ยนะครับ ว่าแม่ ถ้าวันจันทร์เนี่ยเออน้องจะต้องไปตรวจอีกรอบหรือว่าอะไรยังไงโทรบอกผม ผมจะไปด้วย ผมจะไปอยู่ตรงนั้น ผมรับผิดชอบครับ ผมเป็นเด็กรับผิดชอบ ผมผมไม่เคยไม่รับผิดชอบเรื่องอะไร แม้กระทั่งเรื่องนี้ วันนี้ผม ผมโดนว่าทั้งวัน วันนี้มีคนมาปาไข่ที่บ้านผมมีคนบุกมาที่บ้านผม ทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งป๊าป๊า ทุกคนที่ผมรัก โดนหมด ร้านอาหารของผม ก็โดน ถามว่าคนเหล่านั้นทำอะไรผิด ไม่เป็นไรครับทุกคนมีสิทธิ์ที่จะว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะด่า แต่การกระทำทั้งหมดตรงนี้ ถ้าจะว่าถูกแล้วครับว่าที่ผม แต่อย่าลืมนะครับ ผมรับผิดชอบทุกอย่าง ผมขอโทษทุกครั้ง ทุกครั้งที่ติดปากผม ผมขอโทษครับสวัสดีครับขอโทษครับสวัสดีครับ ผมพูดแบบนี้ตลอด ตั้งแต่นาทีแรก หลังจากที่เราอยู่กันที่สถานีตำรวจผมขับมาตรงนี้ ผมพูดแบบนี้ตลอด ผมไม่เคยหนีไปไหนเพราะผมไม่มีความจำเป็นที่จะต้องหนีไปไหน ผมยังเป็นเด็กที่น่ารักของ พี่ๆทุกคนนักข่าวทุกคน ผมไม่ได้มาสร้างภาพ ผมไม่ได้มาเป็นพิธีกร ที่จะมาทำเป็นคนดี ต่างๆนานา ทุกอย่างอยู่ในนี้ครับ อยู่ในใจของผม ผมตั้งใจทำมันออกมา แต่การกระทำแค่ หนึ่งนาทีกว่าๆตรงนั้นน่ะอย่าตัดสินผมแบบนั้นเลย
บางทีคนอาจจะมองว่ามันเป็นการที่ทำให้แบบเหยียบข้ามมนุษย์ไปให้เขามาก้มกราบรถอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
เราจะพูดยังไงครับ
อ่า
กลับรถมอไซค์ปะ กลับรถมอไซค์ปะ
ฟังก่อนนะครับ โอเค ใจเย็นๆนะครับ เรื่องการกราบเนี่ย ผมพยายามน้องมาตั้งแต่แรกขอโทษ ซึ่งน้องเขาบอกว่าอาจจะบอกว่าขอโทษแต่นาทีนั้นนะครับ พี่ ความฝันผมนะ ผมไม่รู้ว่ารถผมเป็นขนาดไหนหรอก ผมพาเขามา เขาก็ไม่ยอมลงจากรถนะ ถูกไหมเขาไม่ทิ้งรถ แล้วถ้าแล้วถ้าทุกคนอยู่ตรงนั้นน่ะจะทำยังไงอ่ะ ผมไม่รู้หรอกว่าเขาจะมีมีดมีปืนมีอะไรหรือเปล่าซึ่งเขาไม่ได้มีเขาเป็นเด็กน่ารัก แต่ผมก็กลัว ผมเป็นคนคนหนึ่งครับที่มีอารมณ์ผมขอโทษ เขาไม่ขอโทษผมไม่เป็นไร ขอโทษรถผมก็ได้ ผมไม่มีเวลาที่จะมาประดิษฐ์คำหรอกครับ คุณครับคุณช่วยทำความเคารพรถผมอย่าง อย่าง อย่างสุภาพบุรุษผมทำขอโทษครับผมไม่มีเวลาคิดขนาดนั้น ผมผมรู้สึกอะไรผมอยากให้เขาขอโทษอะไรผมก็พูดอย่างนั้นแต่ถามว่าผมผิดไหม ผมผิด อีกครั้งนะครับ ผมผิด ที่ผมใช้อารมณ์ แต่ ผมไม่อยากให้เขาหนีไปไงครับ เขาอาจจะไม่ได้หนีก็ได้ แต่สิ่งที่ผมเห็นตอนนั้นน่ะ มันคือการกลับไปอีกข้างหนึ่ง แล้วเร่งเครื่อง
นอกจากเรื่องการกราบแล้วเนี่ยคือในคลิปเนี่ยเขาขอโทษแล้วแต่ว่ามันมีเหตุจำเป็นอะไรที่เราถึงขั้นต้องใช้กำลังและความรุนแรงขนาดนั้นนะคะพี่น็อต
เขาเขามาเขาใช่ครับเขาเขามาขอโทษตอนหลังซึ่งถามว่าดอกนั้นน่ะผมผมโอเคดอกสุดท้ายเลยผมก็ผมก็ผิดครับเพราะว่า อารมณ์ตอนนั้นผม ผมก็ค่อนข้างที่จะโมโหพอสมควรครับแต่ถามว่าขอโทษไหมจบไหมตอนเนี้ยผมผมผมจบตั้งแต่หลังจากที่ตรงนั้นแยกกันคือเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้น ค่อนข้างเร็วมากครับแล้วก็ตำรวจแล้วก็มีทหารมา พอทุกอย่างมาแยกปั๊บ ผมก็มาที่โรงพักไม่ได้หนีไปไหน ไม่ได้หลบอะไรเลย แล้วก็มาขอโทษที่นี่ครับ เปิดกล้องดูก็ได้ถ้ามี ผม อีกครั้งนะครับ อีกครั้ง ผม ขอโทษครับ กับน้องบอย กับคุณแม่สุธีรา กับพี่สาว กับทุกคนญาติๆของเขาที่ทำให้ลูกหลาน น้อง ของเขา ได้รับบาดเจ็บ คนอาจจะมองว่าเรื่องของผมมันน้อยนิด ได้ครับไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ผมผมก็จะดูแลรักษามันเป็นอย่างดีเพราะผมรักความฝันของผมครับ แต่ หลังจากนี้ ก็ไม่ต้องห่วง ผมไม่ใช่ว่าผมมีพี่ๆนักข่าวแล้วผมจะได้เปรียบไม่จริงหรอกครับอย่าคิดอย่างนั้น ผมเสียเปรียบยิ่งอีกยิ่งกว่านั้นอีก แต่ ผมจะไม่ไปไหน ผมจะรับผิดชอบ ผมจะดูแล ตราบเท่าที่ผมจะทำได้ ผมพูดจริงๆครับผมจะทำได้แต่ขอร้องนะครับ ขอร้องตรงนี้ทุกคน หนึ่งคลิกของคุณ หนึ่งการพิมพ์ข้อความของคุณ หนึ่งการโทรหาของคุณ มันบั่นทอนจิตใจผม ไม่เป็นไร ผมเข้าใจ แต่อย่าทำร้ายคนที่ผมรัก เพราะว่าคนเหล่านั้น เขาไม่เกี่ยว แต่ถ้าคุณเป็นคนที่รู้เรื่องจริงๆ แล้วคุณมาทำ ผมจะไม่ว่า อย่าตัดสินผมแค่หนึ่งนาทีครึ่ง จากมุมใดมุมหนึ่ง แล้วมาว่าครอบครัวของผม มาว่าร้านอาหารของผม นะครับ ขอบคุณมากครับ
และสำหรับการดำเนินคดีกับทางคู่กรณีเรามีการดำเนินคดีไหมครับมีการฟ้องกลับไหมฮะเพราะเขาฟ้องมาข้อหาทำร้ายร่างกายเรา
ครับอันนี้เดี๋ยวให้เป็นทาง
มันไม่ใช่เรื่องการฟ้องกลับครับเจ้าหน้าที่
อันนี้ฐานะทนายด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับผม
พนักงานสอบสวน เอ่อเรียกเรามาถามว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ เราก็เล่าเรื่องตามความเป็นจริงนะครับ ผมเชื่อว่าหลักฐานที่มีอยู่ไม่ว่าจะเป็น กล้องวงจรปิดที่อยู่บนถนนเจริญกรุง ซึ่งพนักงานสอบสวนกำลังไปขอมา หลังจากนี้ ก็จะตอบความจริงทั้งหมดนะครับว่าอะไรคืออะไรเหตุการณ์ที่น็อตพูดว่ามันนาทีกว่าๆมันเรื่องจริงนะครับเหตุการณ์แป๊บเดียวอยากให้ทุกคนใช้ ใจที่เป็นธรรมลองคิดว่า ถ้ามันเกิดกับทุกๆคนนะครับ ตั้งแต่ต้นนะครับไม่ใช่ตั้งแต่คลิปนั้นตั้งแต่ต้นว่า ทรัพย์สินของเราถูกคนอื่นมาทำให้เสียหายเป็นทรัพย์สินที่เรารัก เราเก็บเงินเก็บหอมรอมริบมาพอคนมาทำให้เสียหายแล้วหนีไปเลย แล้วหนีในลักษณะที่เราให้การในวันนี้นะครับ ไปข้างหน้าแล้วสักพักหนึ่ง แล้วคุณมายูเทิร์นจะกลับออกไปอีก โดยหวังว่าการเป็นรถมอเตอร์ไซค์มันจะซิกแซกไปยังไงก็ได้ แล้วรถยนต์ไปไม่ได้อย่างนั้น แต่ไม่รู้หรอกครับว่าเขารักรถเขาขนาด เปิดประตูรถ วิ่งข้ามถนน รถเกือบจะชนนะฮะ นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ช่วยให้ความเป็นธรรมพวกเราด้วยนะครับ
ก็คือจะจะฟ้องเขากลับในข้อหาที่
มันใช่ฟ้องกลับครับมันไม่ใช่เรื่องการฟ้องวันนี้เป็นเรื่อง
ที่บอกว่าจะมีการอ่ามีการดำเนินคดีกลับไหมฮะหรือว่าไง
เรื่อง พนักงานสอบสวนให้เราให้ปากคำฮะส่วน เรื่องของพนักงานสอบสวนนี่เราคงก้าวก่ายท่านไม่ได้นะครับ อยากให้ลองถามความเห็นท่านดูแต่เราให้การตามความเป็นจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แสดงว่ายืนยันว่าไม่ได้ดำเนินไม่ได้ดำเนินคดีกับคู่กรณีนะครับ
มันมีการแจ้งข้อกล่าวหากันครับ
มีการแจ้งข้อกล่าวหา
ครับแต่ว่าตอนนี้มันเป็นขั้นพนักงานสอบสวนจะจะต้องพิจารณาคดีพิจารณาสำนวนครับ
ในส่วนของคู่กรณีครับได้มีการ แจ้งความเราในในเรื่องของการทำร้ายร่างกายตรงเนี้ย
เขาผมทราบว่ามีการแจ้งความ
อ่า ทางพนักงานสอบสวนได้มีการนัดทางคุณน็อตมาอีกครั้งเมื่อไหร่ยังไงบ้างครับ
เมื่อเมื่อสักครู่ก็ได้ให้ปากคำทั้งสองเรื่องนะครับแต่ว่าการให้ปากคำก็คือข้อเท็จจริงเดียวกันนะ
คือ คือเรื่องเรื่องวันนี้ครับจริงๆผม ผมกะว่าจะพูดพรุ่งนี้ทีเดียวแต่ผมก็อยู่ที่บ้านหลังจากที่เพิ่งกลับมาจากพิษณุโลกเพิ่งกลับมาถึงบ้านเลยแล้วคุณตำรวจก็โทรมาจริงๆเขาโทรมาตั้งแต่ตอนช่วงบ่ายแล้วผมก็เพิ่งทราบแต่ผมก็รับโทรศัพท์ตลอดทั้งวัน แล้วก็พยายามที่จะโทร หาเขา ทางที่บ้านเขาแต่เขาไม่ได้รับสายจนสุดท้ายเขาโทรกลับมาโดยโดยใช้เบอร์ของคุณแม่สุธีรา ผมก็เลยรับสายแล้วก็กลายเป็นพี่สาวเขาพูดก่อนเสร็จแล้วก็เป็นคุณตำรวจที่เป็นร้อยเวรเป็นคนบอกว่าเออขอให้เข้ามาที่สน.หน่อยได้ไหมเพราะว่าตอนนี้ คดีมันค่อนข้างที่จะเป็นที่น่าสนใจของพี่ๆผมก็เลยอ่ะโอเคเข้ามาก็เข้ามาเพราะ ยังยืนยันคำเดิมนะครับผมไม่มีความจำเป็นที่จะต้องหนีไปไหน
แสดงว่าจากที่ฟังมาก็ดูเหมือนว่าเราเองก็มั่นใจว่าเราก็ถือว่าเป็นผู้เสียหายคนหนึ่ง
ก็แล้วแต่มุมมองของพี่ๆครับ
ก็อยากให้ดูสภาพที่ที่เป็นภาพของรถนะฮะ
คือแล้วแต่
ถ้าถ้าทำข่าวโดยไม่มีภาพนี้ด้วยเนี่ยผมเองก็ไม่ทราบจะทำไง อย่างนี้เสียหายไหมครับผม ผมขออนุญาตถามบ้างนะครับ เสียหายไหมครับ
หลายคนอาจจะคิดว่ามันเล็กน้อยนะครับแต่รถผม
มันมันเหมือนทรัพย์สินของทุกท่านนะฮะถ้าท่านโดนบ้างลองเอาใจมาเป็นเราสิฮะใช่ไหมฮะทุกคนตะกี้ผมก็พูดกับ นักข่าวท่านหนึ่งว่าถ้ามีคนเอาโทรศัพท์มือถือคุณปาแล้วเดินหนีไปคุณจะโกรธไหมครับ นะครับอย่าอย่าตอบไม่โกรธนะฮะผมจะขอมือถือเดี๋ยวนี้เลย นะครับ ขอให้มีความเป็นธรรม
ด้วยความเคารพค่ะคุณทนายแล้วก็พี่น็อตคือทรัพย์สินเสียหายเนี่ยก็เข้าใจว่ามีอารมณ์โกรธได้แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปทำร้ายร่างกายหรือข่มขู่หรือเปล่าคะ
มันมันตรงนั้นมันไม่ใช่เรื่อง
มันก็เช่นกันกับว่าผมว่าไม่มีสิทธิ์ทำร้ายกับไม่มีสิทธิ์หนีผมก็ป้องกันสิทธิ์ของผมเช่นกันนะครับ ถูกไหมครับอย่ามองอย่ามองเพียงแค่ครึ่งคลิปครับ เดี๋ยวรอภาพทั้งหมดแล้วดูทีเดียวตอนนี้ฟังจากปากของผมไปก่อน และเดี๋ยวลองค่อยๆคิดค่อยๆไล่เรียงเรื่องราวดู ผมเชื่อว่าพี่ๆทุกคนคงเป็นธรรมกับผม อย่าขอร้องนะครับ อย่าดัดแปลงข้อความของผม จนมันกลายเป็นแบบ ไม่คนละเรื่องกันขอร้องนะครับขอร้องเรื่องจริงคือเรื่องจริงเรื่องเรื่องจริงหมายถึงว่าสิ่งที่ผมเล่าเนี่ย เป็นยังไงก็ขอให้เป็นอย่างนั้นแล้วเดี๋ยวคดีเนี่ยมันจะเป็นยังไง มันเป็นเรื่องของคุณตำรวจแล้วครับเพราะว่าตอนนี้พยานทุกปากกล้องวงจรปิดยังยังมาไม่หมดเดี๋ยวเดี๋ยวเรารอดูกันดีกว่า นะครับ
หลังจากนี้อาจจะส่งผลต่องานอะไรบ้างหรือเปล่าครับ
อ๋อมันส่งผลตั้งแต่วินาทีแรกอยู่แล้วครับ ผมผมทราบอยู่แล้วครับว่าว่าจะเกิดอะไรขึ้น ผมผมก็ต้องยอมรับครับว่าผมจริงๆผมเป็นตัวอย่างของเยาวชน เด็กๆรู้จักผม หลายคนเติบโตมากับผม พี่น็อตขอโทษครับ น้องๆทุกคน ที่ อาจจะเคยชอบอาจจะเคยติดตามผลงานของพี่ นั่นคือหัวใจของพี่ครับ นั่นคือสิ่งที่พี่ทำไปด้วยใจ มันไม่มีใครรู้หรอกว่า ด้านหน้ากล้องมันลื่นเริงมันสนุกขนาดไหน แต่หลังกล้องอ่ะมันมีอะไรอีกมากมายครับ เชื่อขอให้เชื่อในตัวของพี่น็อต คนนี้เหมือนเดิม ผมยังเดินทางในเส้นทางของผมถึงแม้ว่าวันนี้ผมจะจมน้ำ ผมจะจมน้ำเพราะ ฤทธิ์การ โมโหของผม แต่หลังจากนี้ผมก็จะต้องว่ายขึ้นมาครับ ไม่มีวันไหน ถ้าคนที่รู้จักผม จริงๆ จะรู้ครับว่า ไม่มีวันไหน ที่ผมอยู่บ้าน เฉยๆ ผมมีหลายอย่างที่ต้องทำผมมีฝันอีกไกล ผมมีครอบครัวต้องดูแล และผมมีสิ่งที่ต้องรับผิดชอบอีกมากมาย ถ้ารู้จักผมจริง ถ้าเคยเชื่อในตัวผม ขอร้องครับอย่าเพิ่งไปไหน ผมผิดพลาดผมขอโทษ ผมขอโทษอยากจะให้ทุกคนให้อภัย ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
พี่น็อตคะนิดนึงค่ะเอ่อมีกระแสข่าวว่าคู่กรณีเขาทำท่าที่จะ ต่อสู้กับเรา จริงหรือเปล่าคะ
เขาเขาพยายามไม่ลงรถตั้งแต่แรกแต่ผมแต่ผมไม่ทราบว่าเขาจะต่อสู้หรือเขาไม่ต่อสู้คือตอนนี้ผมผมก็ต้องก็ต้อง แล้วแต่วิจารณญาณแต่เขาไม่ยอมลงรถเขาก็ สายตัวตั้งแต่แรกเหมือนกัน ผมไม่รู้จักเขาถูกไหมครับวินาทีแรกผมก็ต้องก็ต้องก็ต้องเอาเขาลงมาให้ได้
คือเขาแค่ไม่ไม่ลงรถแต่ไม่ได้มีท่าทางจะชกจะต่อสู้เราตอบหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
มีมือปัดป้องครับแต่ผมไม่รู้อย่างที่บอกครับผมไม่รู้ว่ามีปืนมีไม้มีมีดไม่ทราบครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับดึกดื่นหน่อย ขอโทษครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ไปเอารถไปเอารถ
เดินไปเลยอ่ะ อ่ะไป ขอบคุณนะพี่ ขอบคุณนะครับ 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 ได้ทางนี้ก็ได้ครับพี่ เอ่อถ้าได้ครับได้ ผมเดี๋ยวต้องหาอะไรดู ขอโทษนะครับ
เรารักไม่ได้เหมือนน็อตรักรถแม่ก็รักลูก
ครับ เข้าใจครับ
มันก็
ผมถึงบอกว่าผมขอโทษตั้งแต่แรก
วันนี้ที่แม่เก็บอารมณ์ไม่อยู่แม่ก็รักลูกที่เห็นน็อตทำลูกแม่น็อตก็โมโหที่เห็นที่ว่าบอยทำรถน็อต
เข้าใจครับ
นะ เพราะว่าสิ่งที่แม่เคยให้ปกป้องน็อตที่แม่ให้สัจจะไว้แม่ทำได้แค่สองวันพอเห็นบอยกินยาแก้ปวดตลอดเวลาแม่ก็สงสารลูก น้ำตาซึมกันอยู่ข้างในหัวใจตลอด
แม่ไม่ต้องเป็นห่วง สิ่งที่ผมพูดกับแม่วันนั้น ผมยังเหมือนเดิม ไม่ใช่เพราะว่าพี่ๆเขาอยู่ วันนั้นเราอยู่กันสองคนถูกไหม
ใช่
ถูกไหมครับแม่
แม่ให้อภัยน็อตตอนนั้นแล้วแม่ปกป้องแม่ไม่อยากให้
ครับ วันนั้นเราอยู่กันแค่สองคน
อาชีพของน็อต
ผมก็พูดกับแม่อย่างนี้ วันนี้ผมยังเป็นคนเดิม จริงๆวันนี้ผมมีสิทธิ์ไม่มาก็ได้ แต่ผมมาเพราะผมรู้ว่าใจแม่เป็นยังไง ผมรักแม่ แม่รู้ไหมว่ารถคันนั้นน่ะ ผมให้เป็นชื่อแม่ผมนะ
เฮ้ยคุณถามหน่อยดิถามอะไรหน่อยดิรถนี่มันมีค่ากับคนมากเลยเหรอวัตถุนี่มันมีค่ากับชีวิตคนมากอ่ะ
ไม่ใช่หรอก
ใครๆเขาก็มีครอบครัวใครๆเขาทำงาน
การ การการรักรถความ